น้องพี่น้อง มื้อนี้ได้คลิป ได้คลิป ได้ผู้สาว ได้ผู้สาว ถ่ายแหน่ เพื่อช่องมันดังขึ้นเนาะ
โอ้ย อย่า อย่า อย่า
เอาแล้ว กินแล้ว สนับสนุนได้หวา บ่ได้คลิป
เฮาจะบ่ฮู้จักทางอาย แต่ยังมาอันเอถ่าย
เบิ่งเด้อ ผู้ใดงามกะกด 1 กด 2 มาเด้อ คอมเมนต์มา มื้อนี้ถ่ายผู้สาวกินข้าวให้เบิ่ง
ต้องได้ไปส่องแล้ว ใส่ฟิลเตอร์ ก็คือตอนนั้นใส่ฟิลเตอร์ให้
กิน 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 เออ เอามาเร็ว เร็ว เร็ว แล้วยังกิน กินกับหยัง ไก่ ชื่อจั่งใดนี่ โอ้ เขาบ่ให้เว้าชื่อ ผิดช่อง ผิดกฎเขาอีก ไปเว้าบ่หยังดอก เดี๋ยวไปพากย์เอา ไปตัดเอา ไปไสบัดนี้ลุงลิง
ไปที่มึงจะเข้ามากินข้าว
หั่นน่ะ มึงแฉกูฮอด 3 นาที กูบอกกูบ่ได้คลิปยาวพอดีมื้อนี้
กินกัน กินกันซะ ส่งกูแม่ลูกอ่อนยังอยากถ่าย
โอ้ ได้คลิปลุงลิงนี่
ถ่ายเฮาสองคนกระดังเลยถ่าย
เออ ได้หมื่นนะบ่จัก มันบ่มีคลิปมียิงลงนำพอดีเด้ซะ มีแต่ 100 200 1000 เออ เออ เหลือบ่เฮิง เหลือ 20 วิ กินหลายลุงลิงเอ้ย แฮงจ่อยอยู่
จะถ่ายเด้อ บ้านนี้